นะครับนักเรียนสัปดาห์นี้ก็จะเป็นการ เรียนเกี่ยวกับเรื่อง การเขียนเรื่องจากภาพนะครับการเขียนเรื่องจากภาพก็จะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวถ่ายทอดความคิดจากภาพโดยใช้ประสบการณ์และจินตนาการของนักเรียนคำว่าคิดจากภาพนักนักเรียนอาจจะเขียนจาก บรรยายจากจากเรื่องจากเรื่องราวที่นักเรียนเห็นภาพประกอบนะครับหรือจะเป็นการใช้ประสบการณ์ประสบการณ์ก็คือประสบการณ์ที่นักเรียนเจอมาตรงๆนะครับแล้วก็จินตนาการนักเรียนคำว่าจินตนาการนักเรียนสามารถจะเขียนจากจินตนาการของนักเรียนได้นักเรียนอาจจะคิดถึงเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับแล้วนักเรียน เขียนเขียนตามจินตนาการของนักเรียนที่ที่นักเรียนเห็นจากจากภาพนะครับ ต่อมานะครับหลักของการเขียนเล่าเรื่องนะครับหลักของการเขียนเล่าเรื่องนักเรียนต้องเขียนเล่าเหตุการณ์คำว่าเล่าเหตุการณ์ในภาพนั้นเขาแสดงอะไรบ้างนะครับเล่าเหตุการณ์นะครับเหตุการณ์ที่หนึ่งนะครับเหตุการณ์ที่หนึ่งเขาทำอะไรอยู่เหตุการณ์ที่สองเขาทำอะไรเหตุการณ์ที่สามเขาทำอะไรนะครับ แล้วก็เล่าพฤติกรรมพฤติกรรมเนี่ยก็คือพฤติกรรมของ ของตัวละครนะครับพฤติกรรมของตัวละครว่าในภาพนั้นน่ะมันมีตัวละครอะไรบ้างมันมีภาพอะไรบ้างมีใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรทำไมเขาถึงทำเขาทำเวลาไหนนะครับ อันนี้ก็คือเล่าถึงพฤติกรรมนะครับเขาตีเขากระโดดเขาเดินเขาเขียนเขาร้องไห้เขาเศร้านะครับอันนี้คือเล่าถึงพฤติกรรมนะครับส่วนเล่าถึงความรู้สึกนักเรียนความรู้สึกก็คือในภาพนั้นแสดงแสดงให้เห็นถึงถึงอะไรอย่างเช่นบางภาพบางภาพที่ที่เราเราเราเห็น บางภาพที่เราเห็นมันไม่มีรูปคนแต่มันมีแต่รูปป่าไม้มันก็อาจจะแสดงถึงถึงความสงบนะครับแต่บางภาพถ้าถ้าเรามองเห็นรูปภาพถ้าเรามองเห็นรูปภาพที่มันมีเด็กร้องไห้ เราก็แสดงรูปภาพนั้นก็แสดงว่าเด็กแสดงความความรู้สึกที่เขากำลังเสียใจอยู่ถูกต้องไหมครับนะครับอันนี้คือแสดงความรู้สึกว่าในในในภาพนั้นเขาเล่าถึงอะไรเขาอาจจะเล่าถึงความความเศร้าความดีใจ นะครับความเสียใจอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือความรู้สึก ต่อมาครับองค์ประกอบของการเขียนเรื่องจากภาพองค์ประกอบของการเขียนเรื่องจากภาพนะครับหนึ่งนะครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นแน่นอนครับนักเรียนในองค์ประกอบของรูปภาพที่ครูจะให้นักเรียนเขียนมันต้องมีองค์ประกอบมันต้องมีเหตุการณ์ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นคำว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นอาจจะเกิดขึ้นเวลาไหนเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับเกิดขึ้นได้อย่างไร นะครับมีตัวละครนะครับสองมีตัวละครและการเคลื่อนไหวของตัวละครนะครับ ในภาพนั้นนะครับแสดงถึงความเคลื่อนไหวของตัวละครอย่างไรนะครับนะครับอันเนี้ยตัวละครเขาทำอะไรอยู่ล่ะเขาทำอะไรอยู่นะครับ สาม มีแนวคิดสำคัญตรงกับภาพ เวลาที่นักเรียนเขียนเรื่องจากภาพ นักเรียนต้องพูดให้มันตรงกับภาพ ให้มันสอดคล้องกันกับภาพ ไม่ใช่ว่านักเรียนกำลังกินข้าวอยู่ แต่ไปพูดถึงการเล่นกีฬาอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ไม่สอดคล้อง ฉะนั้นเราพยายามมองภาพให้มันตรง มองภาพที่เป็นภาพหลักๆก่อน อย่างเช่น ครูให้นักเรียน ให้ภาพนักเรียนมาเนี่ย ภาพนักเรียนขี่จักรยานอยู่นะครับ แล้วข้างหลังก็เป็นตึกเป็นอะไร แต่ภาพนักเรียนขี่จักรยานนี่ชัดมาก ฉะนั้นนักเรียนต้องมองก่อนนะครับ ต้องมองก่อนนะครับ มองภาพตรงไหนที่มันเป็นจุดเด่นก่อนนะครับ แล้วเราค่อยคิดนะครับ ให้มันตรงกับภาพเนี่ยนะครับ ต่อไปนะครับ มีการเชื่อมโยงความคิด คำว่าการเชื่อมโยงความคิด นักเรียนเขียนบรรยายภาพเสร็จแล้วเนี่ย นักเรียนสามารถเอาข้อคิดจากภาพเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไงนะครับ นักเรียนได้ข้อคิดจากภาพ นักเรียนบรรยายบรรยายมาเยอะแยะไปหมดเนี่ย นักเรียนสามารถเอาข้อคิดที่ได้จากจากภาพเนี่ยไปใช้ไปดำเนินใช้ในชีวิตประจำวันยังไงนะครับ นะครับ ยกตัวอย่างเลยนะครับ อาเชื่อมโยงความคิดเรื่องความไม่ประมาทอย่างเงี้ย ตอนนี้ครูอบรมนักเรียนเรื่องไม่ให้นักเรียนขี่ขี่มอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยนะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์บางคนเนี่ยยังขี่รถเยอะอยู่เลยนะครับ ยังขี่รถเป็นอยู่ ขี่รถเป็นแล้วก็ขี่ขี่ขี่ตลอดนะครับ พอขี่เสร็จแล้วปุ๊บมันก็เกิดอุบัติเหตุนะครับ นักเรียนอาจจะมองภาพหรือจินตนาการภาพตรงนี้ว่าถ้านักเรียนเกิดความประมาทอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะทำให้นักเรียนเกิดอุบัติเหตุได้ ฉะนั้นตรงนี้นะครับคำว่าเชื่อมโยงความคิดสามารถเราต้องเอาข้อคิดที่ได้จากภาพนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ต่อไปนะครับ ข้อสังเกตเอ้ยข้อเสนอแนะนะครับ ข้อเสนอแนะในการเขียนเรื่องจากภาพนะครับ ข้อเสนอแนะหนึ่งสังเกตภาพนะครับ รายละเอียดในภาพอย่างถี่ถ้วนและนำมาเป็นประเด็นสำคัญในการเขียนนะครับ นักเรียนต้องสังเกตภาพนะครับ สังเกตภาพว่าภาพมันมีจุดเด่นตรงไหนก่อนนะครับ แล้วนักเรียนก็ค่อยลงรายละเอียดในการเขียนรูปภาพ เขียนจากเหตุการณ์ที่มันสำคัญก่อนนะครับ เขียนจากเหตุการณ์ที่มันสำคัญมาเป็นประเด็นประเด็นที่สำคัญก่อนนะครับ หลังจากนั้นทำไง หลังจากนั้นนักเรียนก็ค่อยเอาคำที่นักเรียนคิดคิดประเด็นสำคัญของมันมาเรียบเรียงให้เป็นประโยคนะครับ เห็นไหมครับบอกว่าสองหาคำสำคัญต่างๆที่เกี่ยวข้องกับภาพมาหลายๆคำแล้วเรียบเรียงเป็นประโยคให้ต่อเนื่องกันนะครับ อันนี้ก็คือนักเรียนเห็นจุดไหนมันสำคัญ นักเรียนก็เขียนเขียนเขียนไว้ เสร็จแล้วปุ๊บเราก็เอาข้อความนะครับ หรือคำคำนั้นหลายๆคำเนี่ยมารวมมามาเรียบเรียงให้เป็นประโยคนะครับ เป็นเหตุการณ์เหตุการณ์ที่หนึ่งเกิดยังไงนะครับ อย่างเฟรมแรกที่ครูให้นักเรียนดูเนี่ยเหตุการณ์ที่หนึ่งนะครับ เกิดอะไรก่อน เหตุการณ์ที่สองตามมาเหตุการณ์ที่สามนะครับ ต่อมาครับ นำข้อความหรือประโยคที่นำเสนอความคิดต่างๆมาเรียบเรียงใหม่ให้เชื่อมโยงและสอดคล้องกันก็คือนักเรียนเขียนเสร็จแล้วนะครับนักเรียนก็มาเรียบเรียงให้มันเป็นประโยคให้มันเป็นประโยคที่สวยงามนะครับให้เป็นประโยคที่สวยงามและไพเราะสุภาพและสอดคล้องกับรูปภาพที่นักเรียนเขียน สี่นะครับแทรกความรู้แนวคิดและจินตนาการลงไปในงานเขียนคำว่าแทรกความรู้เนี่ยนักเรียนสามารถแทรกความรู้ของนักเรียนที่มันสอดคล้องกับรูปภาพได้แนวคิดที่นักเรียนคิดว่าที่นักเรียนคิดว่ามันต้องทำแบบนี้นะครับและจินตนาการคำว่าจินตนาการก็คือสิ่งที่นักเรียนคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้นะครับเอาลงไปในงานเขียนของนักเรียนได้นะครับนะครับสุดท้ายนะครับเขียนเรื่องจากภาพไม่ต้องตั้งชื่อเรื่องไม่เขียนเป็นบทร้อยกองไม่ใช้คำย่อไม่ใช้คำทับศัพท์โดยใช้ภาษาไทยมาตรฐานความยาว สี่ถึงเจ็ด บรรทัดนะครับคำว่าไม่ไม่ไม่ต้องตั้งชื่อเรื่องนักเรียนบางบางรูปภาพเนี่ยถ้าเขาบอกว่าใต้ภาพเขาบอกว่าไม่มีคำว่าตั้งชื่อเรื่องนักเรียนไม่ต้องตั้งชื่อเรื่องนักเรียนก็บรรยายไปเลยแต่ถ้าใต้ภาพเขาบอกว่าตั้งชื่อเรื่องนักเรียนก็ค่อยตั้งนะครับไม่เขียนเป็นบทร้อยกองนักเรียนรู้เนาะคำว่าบทร้อยกองนะครับบทร้อยกองก็คือจะเป็นคำพูดที่เรียบเรียงสวยงามแล้วก็มีทำนองใส่ลงไปอย่างเช่นบทเสภานะครับกรแปดหรือกรสุภาพนะครับในเรื่องขุนช้างขุนแผนที่เราเรียนที่เราเรียนกันแม่รักลูกลูกก็อยู่ก็รู้อยู่ว่ารักอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือจะเป็นบทร้อยกองส่วนบทร้อยแก้วก็คืองานที่นักเรียนเขียนเขียนด้วยคำสุภาพเขียนด้วยเรียบเรียงคำที่สวยงามแต่ไม่ต้องใส่ทำนองนะครับไม่ใช้คำทับศัพท์ไม่ใช้คำทับศัพท์นะครับไม่ใช้คำทับศัพท์ก็คือใช้คำที่แบบมันฟังง่ายหรือไม่ใช้ใช้คำที่มันสุภาพนะลูกนะครับใช้คำที่สุภาพโดยใช้ภาษาไทยมาตรฐานภาษาไทยมาตรฐานก็คือภาษาไทยที่เราสื่อสารกันไม่ใช้ภาษาท้องถิ่นเรานะครับไม่ใช้ภาษาท้องถิ่นนะครับเราไม่ใช้ภาษาบ้านเราเราใช้ภาษาไทยมาตรฐานก็คือภาษาภาษาไทยสากลที่เราใช้สื่อสารกันความยาวไม่เกิน สี่ถึงเจ็ด บรรทัดนะครับอันนี้ก็คือหลักการในการเขียนหลักการในการเขียนเรื่องจากภาพนะครับต่อไปนะครับครูให้ใบงานนักเรียนนะครับครูจะให้ใบงานนักเรียนนะครับนักเรียนสัปดาห์นี้มีอยู่สามใบงาน นะครับมีสามใบงาน นะครับนักเรียนก็ดูมาให้คุณครูนะครับ อ่านจากตรงนี้ใบงานที่เก้านะครับสรุปข้อคิดที่ใช้ในชีวิตประจำวันไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับให้นักเรียนอ่านนิทานอีสปเรื่องกระต่ายแย่เสือนะครับให้จบเสร็จแล้วนักเรียน ก็มาสรุปให้คุณครูตรงนี้นะครับมาสรุปว่านิทานเรื่องนิทานเรื่องอะไรอ่ามีแล้วข้างบนนิทานเรื่องอะไรใครคำว่าใครเนี่ยคือมีใครบ้างนะครับมีเสือนะครับมีกระต่ายมีอะไรอีกนะครับทำอะไรกระต่ายกระต่ายกับเสือเนี่ยเขาทำอะไรกันนะครับที่ไหน นะครับที่ไหนคำว่าที่ไหนก็คือสถานที่แห่งไหนที่กระต่ายกับที่มันเกิดเหตุการณ์ให้กระต่ายกับเสือเนี่ยมีเหตุการณ์ด้วยกันนะครับเมื่อไรเมื่อไรนักเรียนอาจจะบอกถึงเวลาแต่ถ้าในนิทานมันไม่มีเวลานักเรียนก็คิดว่าอาจจะเป็นเวลาเช้าเวลาบ่ายนะครับเวลาเย็นแต่ถ้าในเนื้อเรื่องมันมีบอกว่าแปดโมงเช้า เก้าโมงเช้านักเรียนก็ระบุมาให้คุณครูทำไม นะครับเหตุการณ์นี้กระต่ายแย่เสือเนี่ยมันมีเหตุการณ์ทำไมกระต่ายต้องไปแย่เสือนะครับมันต้องมีสาเหตุนะครับทำแล้วก็ทำอย่างไร นะครับมันแย่เสือเนี่ยมันทำยังไงมันถึงจะแย่เสือเนี่ยข้อคิดที่ได้จากเรื่องมีอะไรบ้างนะครับสิ่งที่นำไปใช้นะครับอันนี้ก็คือใบงานของนักเรียน ส่วนใบงานที่สิบนักเรียนก็อ่านข้อความและตอบคำถามนะครับอันนี้นักเรียนอ่านมานะครับเป็นข้อความอ่านจากข้อความเนี่ยคำเตือนเรื่องไข้เลือดออกนักเรียนก็อ่านเนื้อเรื่องมาสรุปเนื้อเรื่องมานะครับแล้วก็นักเรียนก็มาตอบคำถามตรงนี้ให้คุณครูให้เสร็จให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนใครไม่เข้าใจยังไงให้นักเรียนทักแชทเข้ามาถามคุณครูไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook หรือ ไลน์ นะครับส่วนตัวของคุณครูได้เลยหรือใน ไลน์ กลุ่มก็ได้นะครับ